เรื่องนี้นั้นเกิดขึ้นเมื่อปี 2559 ตอนที่ผมนั้นมาเป็นครูสอนศิลปะอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งก็ห่างจากบ้านผมประมาณ 11 กิโลเมตร เป็นหมู่บ้านที่มีวัฒนธรรมเป็นเอกลักษณ์ที่เรียกขานกันมาอย่างยาวนานว่า หมู่บ้านไทดำ โดยน้านั้นเป็นครูที่บรรจุและก็สอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้มาก่อนผมแล้วประมาณ 20 ปี ก่อนจะเปิดเทอม 1 สัปดาห์น้าให้ไปช่วยทำงานที่โรงเรียน เป็นงานวาดภาพเพ้นสี ผมจึงมาที่โรงเรียนกับหลานชาย วันแรกนั้นก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น เรื่องมันมาเกิดขึ้นเมื่อวันที่2 หลานชายนั้นอยากจะเข้าห้องน้ำ ผมเลยให้หลานนั้นเดินไปเข้าห้องน้ำเองคนเดียว ห้องน้ำนั้นก็จะเป็นห้องน้ำเก่าๆที่ถูกปรับปรุงแล้ว สักพักอยู่ๆ หลานก็วิ่งตกใจออกมาจากห้องน้ำ แล้วมาบอกว่าระหว่างที่กำลังเข้าห้องน้ำอยู่ ได้ยินเสียงคล้ายๆกับคนเดินอยู่ที่หน้าห้องน้ำ ถือไม้เรียวแล้วก็เอาปลายไม้นั้นลากไปกับพื้น ผมปลอบหลานไปว่าหูฝาดไปหรือเปล่า เพื่อไม่ให้หลานนั้นกลัว จนวันต่อมาผมมาทำงานอีกครั้ง วันนี้ผมมากับเพื่อนอีก2คน และก็มีลูกของเพื่อนมาด้วย1คน รวมกันทั้งหมดก็4คน ระหว่างที่ผมรอทำงาน ลูกของเพื่อนก็ได้ไปเล่นที่สนามเด็กเล่น ไกลๆกับที่ผมนั้นเขียนรูป อยู่ๆลูกของเพื่อนนั้นก็วิ่งมา แล้วก็มาบอกกับเพื่อนของผม แล้วก็ผมว่าครูจะตี มีครูถือไม้เรียวมา ทั้งๆที่โรงเรียนนี้มีผมและก็เพื่อนผมอีก2คนแค่นั้น จนกระทั่งเปิดเทอมอาทิตย์แรก วันนั้นนั้นเป็นวันศุกร์คาบก่อนเที่ยงประมาณ 11 โมง ผมได้พานักเรียนชั้นป.6 ไปขนดิน เพื่อเตรียมดินปลูกผักที่แปลงเกษตรไกลๆกับโรงเรียน จวนจะเสร็จและกำลังจะพักเที่ยง นักเรียนบางคนนั้นก็ล้างมือเตรียมที่จะกินข้าวเที่ยงแล้ว เหลือผมอยู่กับนักเรียนอีก2คนที่ยังคงทำงานกันต่อ อยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงนักเรียนตะโกนเสียงดังมาว่า มีนักเรียนตกต้นไม้ถัดจากแปลงเกษตรไม่กี่เมตร ผมจึงรีบวิ่งไปดู เห็นนักเรียนคนนั้นแขนหักผิดรูป แต่สิ่งที่ผมนั้นจำติดตาในวันนั้นก็คือ ร่างทะมึนสีดำ ที่นั่งอยู่บนกิ่งไม้พร้อมกับส่งเสียงหัวเราะชวนสยดสยองออกมา แต่ระหว่างความกลัวและความห่วงลูกศิษย์ ผมรีบอุ้มนักเรียนที่แขนหักมาวางไว้บนโต๊ะโรงอาหาร หาไม้มาดาม ซึ่งตอนที่ไปหาไม้ ผมหันไปดูที่ต้นไม้ต้นนั้นอีกครั้ง ก็ยังเห็นเงาดำนั้นอยู่ที่เดิม พร้อมกับตะโกนกลับมาว่า มึงจะเป็นรายต่อไป ในที่สุดรถกู้ภัยนั้นก็ได้มารับนักเรียนคนที่แขนหัก ผมยังจำภาพนั้นได้ติดตาไม่เคยลืม จนผมนั้นอดที่อยากจะรู้ไม่ไหวจึงนำเรื่องดังกล่าวนี้ไปเล่าให้กับน้าและก็แม่ครัวฟัง เลยได้ยินความจริงจากปากของทั้งสองคนมาว่า สิ่งนี้ก็คือสิ่งที่ปกปักรักษาชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน ซึ่งก็อยู่ที่ต้นไม้ใหญ่หลังโรงเรียนต้นนี้นี่เองดีนะ ที่ยังไม่เกิดอะไรกับตัวผม ชาวบ้านนั้นบอกว่าไอ้ดำเขาจะเอาชีวิตเลยนะ แค่ได้ยินผมก็ขนลุกซู่ไปทั้งตัว หลังจากวันนั้นน้าและก็แม่ครัวได้ให้ภารโรงนั้นเตรียมสำรับกับข้าวและก็เหล้า ไปทำพิธีไหว้เจ้าที่เจ้าทางขอขมาไปบอกกล่าวกับท่านว่าเป็นลูกหลานมาขออาศัยขอให้ปกปักรักษาไม่ได้มาลบหลู่อะไร ส่วนตัวผมแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่กลัวอะไรและก็ไม่ได้ลบหลู่อะไรด้วยเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นและก็สิ่งที่มองไม่เห็นด้วย ผมถามน้าภารโรงไปว่าแกอยู่ที่นี่มาตั้งนานเคยเจอบ้างไหม ไม่กลัวเหรอแกก็บอกว่าเจออ่ะเจออยู่กลัวก็กลัวด้วยในบ้านพักแกนั้นจะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ อยู่ที่หัวนอนเลย หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นผมก็ได้เจอเป็นประจำจนชินตาคนเดินผ่านทะลุกระจกมาบ้างเห็นใส่ชุดสีกากียืนอยู่ที่อาคารไม้บ้างน้านั้นก็ได้มาบอกกับผมอีกว่าตรงไหนที่เรานั้นไม่ควรเข้าไปอยู่เพราะว่าชาวบ้านนับถือผีกันทั้งหมู่บ้านมีพิธีเลี้ยงผี พอมีคนตายก็ไม่ได้เอาไปเผาแต่ก็ได้นำร่างนั้นไปฝังไว้ที่ป่าช้าท้ายหมู่บ้าน ยามเช้าบางวันก็จะมีกระบวนแห่ตรงกับช่วงที่ผมนั้นพานักเรียนเข้าแถวพอดี ผมเห็นจนชินไปแล้ว ส่วนที่ใส่ชุดสีกากีที่เห็นนั่นก็คือมีครูที่เคยเสียชีวิตในโรงเรียนนี้แกชอบวาดรูปและก็สอนศิลปะเหมือนกับผมหลานคนที่เจอในวันแรกนั้นก็ได้จับไข้หัวโขลนไปเลย ครูประจำหมู่บ้านนั้นต้องมารดน้ำมนต์ให้และก็บอกว่าถ้ามาช้ากว่านี้มันก็คงจะเอาไปอยู่ด้วยแล้ว ส่วนนักเรียนคนที่ตกต้นไม้แขนหักก่อนหน้าที่ผมนั้นจะมาสอนเขาได้เอาไม้ไปทุบแขนของพระพุทธรูปที่กำลังก่อสร้างตรงหน้าโรงเรียนจนหัก สรุปทำลายของที่ไม่ควรทำ ปล.อยากจะไปพิสูจน์ความเป็นวัฒนธรรมพื้นบ้านโบราณก็ได้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้ไปพิสูจน์เรื่องอื่นที่อยู่นั้นก็คือหมู่บ้านไทดำ ตำบลเขาแก้วอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย